โรส สตอรี่ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมา
นี่เสียศูนย์นี่ศึกหลายด้าน อืม เอาจริงๆแล้วเขาศึกหลายด้านนะ อืมนี่เขาศึกหลายด้าน และที่สำคัญคือ หลายๆอย่างที่ ผ่านมาสามปีสี่ปีทุกคนก็คงเริ่มเข้าใจในในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมตัดสินใจที่จะออกมาพูด หลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรก็กระทำก็ทำไปไม่ได้ว่ากัน สวัสดีหลายๆคนก็ คือมันต้องใช้มันต้องใช้เวลา ผมเชื่อว่ามันมันมันต้องใช้เวลาในการทำให้แต่ละคนเห็นเพราะว่าเราก็ไปปักปั๊มหรือเราจะพูดไปแล้วมันมันภาพมันไม่มีพฤติกรรมมันไม่เกิดขึ้น เราก็คงคิดว่ามัน มันมันก็คนก็ไม่เชื่อนะ แต่พอนานวันไปนานวันไปเห็นไหม จากนางเอกเป็นนางมารอ่ะพี่น้องเอ๋ย
มันก็มันก็บริจาคอะว่า ผู้ใดสิมาบริจาคซอยน่ะมันก็อยู่ไสเงินอยู่ไสเงินมันอยู่ไสเอาเงินมันอยู่ไสเอา
มันก็จะเป็นเรื่องสั้นตีตายแล้วศูนย์เทศูนย์สติสติโลกโลกสติ สติตังสติสตังอ่ะเข้าใจไหมล่ะ สติมาปัญญาเกิดนะ สติเตลิดมันจะเกิดปัญหานะ สติมาหมาไม่กัดนะบอกไว้เลย แต่ถ้าสติถูกตัดเดี๋ยวจะไปกัดกับหมานะ <laughs> นี่ครับพี่น้องเอ๋ย พัดลมก็หมดแบตเตอรี่ไปแล้วยังไงล่ะ จริงๆก็ หลายๆคนผมเคยพูดเรื่องนี้มานานมานาน แต่ว่าคนเขาก็ยังไม่เห็นภาพ อืมเขายังไม่เห็นภาพ ตอนนี้ภาพภาพมันเริ่มชัดเลยใช่ไหมอืมช้างช้างมันเริ่มตัวโตเลยใช่ไหมล่ะมันเริ่มเห็นช้างทั้งตัวเลยใช่ไหม อดีตผบตรเคยว่าไว้น่ะอืม ดูช้างมันต้องถอยออกมาให้เห็นช้างเป็นตัวใช่ไหมล่ะ เออ ช้างมันอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ตัวแรกก็ได้นะ มันอาจจะเป็นตัวที่สองก็ได้นะ <laughs> พวกเราพวกเราเห็นช้างกันหรือยังพวกเราพวกเรา พวกเราเริ่มเห็นช้างกันหรือยังคะเป็นไดล่ะ อ่าไปไหนเห็นช้างกันหรือยังพี่น้องอืมสร้างตัวบางใหญ่เลยค่ะ มันน่าเป็นในอะไรครับพี่น้องเอ๋ยเออ ตอนนี้ออกมาเป็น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 ยังไงล่ะแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ สีศูนย์ก็มีแต่ไปเสี่ยมเขาไปเสี่ยมเขาเป็นไงล่ะถึงตอนนี้ ผมเชื่อลึกๆอยู่ในใจนะว่าณตอนนี้คือ อียานนี่ได้ล้างสมองอีเสียศูนย์ไปแล้ว ล้างแป๊บเดียวรู้เรื่อง เพราะอะไรรู้ไหม สันดานดิบมาพังกูเลยครับพี่น้องเลยมันไม่เคยมันไม่เคยเลยผมจะบอกให้ มันไม่เคยรู้จักบุญคุณอืมมันไม่เคยรู้จักบุญคุณใครหรอก อีเนี่ยมันบ่มันบ่เอาผู้ใดดอก เข้าใจบ่ ผมเคย พูดหลายครั้งหลายรอบเดี๋ยว มีโอกาสจะได้เจรไนไปเรื่อยๆไม่ได้เสียใจเลย กับสิ่งที่อีเสียศูนย์ฟ้องน้าแตเนี่ยกูกูไม่โคตรดีใจเลยนะ อืมเพราะอะไรรู้ไหมกูดีใจที่มึงฟ้องกูจะได้จบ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 สิ้นสิ้นไป จบจบเรื่องอะไรรู้ไหม จบจบเรื่อง คำว่ากูเป็นน้องเป็นญาติเป็นอะไรมึงไม่ต้องมาพูดอีก อืมนะ ต่อให้มึงซี้แงอยู่ข้างถนนกูก็จะเฉยเฉย เออ มึงทำกับคนอยู่ในครอบครัวมานานแสนนานแล้ว มึงทำกับพ่อกับแม่มาเยอะมากแล้ว เออ หลายๆอย่างที่ ตากับยายรับรู้มาเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้อะไรมากมายเนี่ย เขาเขาคิดว่ามึงเป็นลูกแหละ ถึงตอนนี้มึงจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่เขาก็มองคุณเป็นลูก เขาก็มองมึงเนี่ยเป็นลูกแต่ที่สำคัญคือกูจะกระชากหน้ามึงคือสันดานไง สันดานมึงไง นิสัยสันดานของมึงเป็นยังไง คนเขาจะได้รู้ เขาจะได้เห็นช้างทั้งตัวไง อืมตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มเห็นเป็นตัวใหญ่ขึ้นแล้วอืมเริ่มเห็นเยอะขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่าอดีตผบตรพูดบอกว่าช้างต้องดูให้เต็มตัวนี่ไม่รู้ว่าตัวไหนนะอาจจะเป็นตัวที่สองนะตัวที่สองนี่เริ่มแพรวๆโอ้โหจริตจะก้านการพูดคำจานี่นะ
เงินอยู่ไหนเงินเงินเงินประดาบริจาคอะฮะจะมาจ้างทนายเนี่ยจะมาจ้างทนายอยู่ไหนฮะฮะบอกมาบอกมา
สอบอยู่แวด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 เออแต่กี้ก็บอกเด็กสี่เลยอีลา อีลาก็บอกเด็กสี่จ้า อ่ะแต่ก่อนทำไมมึงไม่พูดแบบนี้แต่ก่อนทำไมมึงไม่แวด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 อย่างนี้คุณนายจ้าคุณนายคุณนาย
พี่เชนนะคะ ไม่มีอะไรอะบ้านก็แบบว่าฝาบ้านก็แบบ เอาสังกะสีมาตอกไว้เลยอะ ก็บ้านก็มีพื้นที่ก็แบบ ชีวิตก็อยู่แบบนี้แหละค่ะคนบ้านๆคนบ้านๆ ดิฉันคนบ้านๆนะคะ
สนกว่าสนกว่าอืมคนบ้านบ้าน เออทำไมมึงขักมึงแน่เนาะ <laughs> กูบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดไปเรื่อยๆมึงอย่าเพิ่งบ้านะมึงอย่าเพิ่งบ้านะ <laughs> ยังมีอีกเยอะ เข้าใจปะกูนี่มันเกินมันฮักเกินนะมันฮักเกินรีวิวนี่กูนี้ มึงอย่าฝ่าบ้าเด้อมึงอย่าฝ่าบ้าก่อนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า พัดลมไฟหมดนะครับผม ร้อนนิดหนึ่งก็ช่างแม่งเถอะขอแค่อย่างเดียวห้ามไฟดับครับผมกันไฟดับว่าได้เลยนี่ ตอนนั้นตอนนั้นน้าแตก็มีความรู้สึก มีความรู้สึกเหมือนกับทุกคนที่เคยอยู่เคียงข้างเขา มีความรู้สึก เหมือนกัน ท่านลองคิดดูสิว่า แต่ก่อนหน้านั้นใครที่ยืนอยู่เคียงข้างของอีเสียศูนย์หลายๆคนนะ หลายๆคนเขายืนอยู่เคียงข้างไม่ว่าชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ย เขายังยืนอยู่เคียงข้างกับคนที่สูญเสียลูกนะ จริงๆ ยูทูบ หลายๆช่อง เขาพยายามที่จะเข้าถึงคุณเพราะเขาอยากให้กำลังใจ แต่คุณก็กลับมองว่าเฮ้ยเขามาหาแฟนกับมึง ใช่ไหมนะหลายๆคนผมผมเห็นเขามาซื้อผ้าช่วยอยู่นะ ไม่ว่าพี่หนูนาไม่ว่าหลายๆคนนะ ไม่ได้ซื้อผ้าช่วยเขาก็พยายามที่จะเป็น เป็นกำแพง พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคุณ พยายามให้กำลังใจใครล่ะหนูนาโหระพาจันสีโอ้หลายๆช่องนะ ตอนนั้นเนี่ย เออเป็นเป็นอะไรที่ตอนนั้นเป็นอะไรที่ระเบิดเถิดเทิงสงครามสงครามน้ำลาย อืม คนเหล่านี้ต่างได้ระเบิดเถิดเทิงกับ ปะทะน้ำลายกับน้าแตกันทุกคน ไม่ได้จูบปากกันเด้สอกันกันพี่น้องเลย
กูดังไหม
ซ้ำใดนี่ซ้ำใดนี่ เออเพราะอะไรรู้ไหม ก็เราอยู่คนละฝั่ง ก็เรามองอยู่คนละมุม ในสิ่งที่เราเจอแต่ก่อนผมก็อยู่กับพ่อพระเอกและแม่นางเอกถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่นั้นผมก็อยู่เนี่ย แต่การพูดการจาการอธิบาย คือเป็น safe zone เป็นกำแพงกั้นให้เขา เออ คนที่อยู่ฝ่ายอีเสียซูนล่ะ ตอนนั้นมีใครอ่ะ ที่แบบระเบิดเถิดเทิงอืมตาแฟมิลี่โหระพาอืมหนูนาใครบ้าไปอ่ะอืมก็แบบ ตอนนั้นคือแบบเผาพริกเผาเกลือน่ะคือแบบเอารูปภาพมาเผากันนะเออตอนนั้นยังไม่ยังไม่เห็นหัวนะ ตอนนั้นยังยังไม่เห็นหัวเห็นหัวอีอียานเลยนะไม่มี เออยานยังพิมพ์โพสต์งอกๆแงกๆอยู่นะ ตอนนั้นที่ระเบิดเถิดเทิงที่แบบโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวคือใคร ตาแฟมิลี่อืมโหระพาน ที่ฟาดทำไมเขาเขาต้องออกมาโดนน้าแตด่าแบบระเบิดเถิดเทิงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาปกป้องคุณไง เขาปกป้องคุณนะ เขาถึง เขาถึงแบบต้องมาปะทะคารมกับน้าแตนี่ไง